สวัสดีค่ะ คลิปนี้ จะมาทำ แขนตุ๊กตากันนะคะ หรือว่าเรียกแขนพองอะค่ะ จีบรูดที่ปลายแขนนะคะ ใช้แพทเทิร์นมาตรฐานของแขนเสื้อที่เคยสอนไว้นะคะ ให้กดรอยลงกระดาษ ให้เผื่อ ปลายแขนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะโค้งในส่วนนี้ด้วยค่ะ สัก สิบเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ลงมาที่ริมกระดาษ เมื่อได้แล้วนะคะ ความยาวของแขนเสื้อกำหนดที่ ยี่สิบเซนติเมตร หรือว่าใครแขนยาวกว่านี้ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วช่วงนี้ให้เรา ลากเส้นลงมาตรงๆนะคะ เวลาเราไปเข้าแขนนี้ ค่อยวัด กับแขนเดิมอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ตีเส้นลงมานะคะ เป็นกึ่งกลางของแขน จากกึ่งกลางของแขน ให้เราแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้สามส่วน จุดนี้ไปจุดนี้สามส่วน แบ่งส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ดิฉันจะ ให้ดูจากผ้านะคะ เพราะว่ามันดูได้ง่าย แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราไปตัดที่เราจะไปตัด กันในกระดาษ เนี่ยค่ะ จะเป็นชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังให้เขียนไว้นะคะ เมื่อเราได้ ช่องที่เราต้องการแล้ว ให้เราตัดออกมานะคะ ตัดออกมาโดยรอบเลยค่ะ ตัดแขนออกมาก่อนค่ะ แล้วไปดู การแทรกกระดาษกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนไปเป็นกระดาษนะคะ เมื่อเราตัดกระดาษออกมานะคะ ให้เรานำมาตัดนะคะ ตามที่เราขีดเส้นไว้อะค่ะ ตัดไปเรื่อยๆทุกช่องนะคะ แต่ว่าเวลาเราตัดเนี่ยช่วงนี้อย่าตัดให้ขาดนะคะ เพราะว่าเราต้องแทรกกระดาษ ตัดทุกช่องเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นเป็นช่องๆแล้วให้เราเตรียมกระดาษ ที่จะ กระดาษที่จะแทรกอะค่ะ ให้ใช้กาวหรือว่าสกอตเทปติดนะคะ ติด เป็นช่องๆไปเลยค่ะ ให้เราใช้สกอตเทปติดนะคะ หรือว่ากาวก็ได้ค่ะ ติดให้แน่น โดยที่ แยก แทรกกระดาษจุดละสองเซนติเมตรนะคะ สองเซนติเมตร สองเซนติเมตร และจากปลายริมแขนให้เราวัดลงมาห้าเซนติเมตรนะคะ ห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วให้เราโค้งนะคะ โค้งจากริมนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆใช้ไม้บรรทัด ไล่ไล่ไล่ไปหรือว่าใช้ไม้โค้งก็ได้ค่ะตรงจุดนี้ และเวลาเราตัด เราก็พับเข้ากึ่งกลางก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้ การโค้งนี้มันเท่ากันนะคะ ก็ตัดเลยนะคะ ก็มาตัดโดยรอบ ก็จะได้แขนตามที่เราต้องการนะคะ แขนตุ๊กตา หรือว่าแขนพอง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันย้อนแสง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ